เอาละครับทุกคนครับ CNroof on air ครับ สวัสดีครับคุณโนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับ
สวัสดีค่ะ
CNroof on air มาแล้วจ้ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ไหนเอ่ย
หมู่บ้านโชคชัยคลองจันทร์แถวเกษตรนวมินทร์ ถูก
แถวนวมินทร์นั่นเองครับนวมินทร์แปดสิบเอ็ดนะฮะแถวนวมินทร์แปดสิบเอ็ดนะครับอันนี้เป็นไงก็จำได้อยู่ก็ยังจำได้อยู่นะครับก็ถือว่าแถวนี้เราก็รับพื้นที่หน้างานแถวนี้ด้วย
ไม่มีเกษตร <laughs> ค่ะ
วันนี้ได้ข่าวว่ามีนวัตกรรมใหม่จะมาโชว์
ค่ะ
นั่นคือด้านหลังนี้เลย เอาแล้วทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเป็นนวัตกรรมอะไรอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์เราก่อนนะครับแล้วก็ Line ID ของเราย้ำก่อนที่
ไอ ดี ไลน์เรา
อืม
แอท CNroof ค่ะ
แอด CNroof นะครับถ้าอยากจะปรึกษาเรื่องงานหลังคาติดต่อเข้ามานะครับอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราเข้าไปดูข้างในดีกว่าว่าเป็นนวัตกรรมอะไร
ค่ะ ไปร้อนๆเข้าร่วมเหงา
เฮ้ยสวยอ่ะเฮ
เป็นไงคนละ feel เล้ย
ย โอ้โหคุณนกครับเรียกว่าเข้ามาสู่ภายใต้โครงหลังคาหลังนี้แปลกใหม่จริงๆไม่เคยเห็นเลยครับนี่เลยไหมที่จะพามาดู
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่คือนวัตกรรมใหม่เลย
เป็น เป็นคนสองสไตล์สองอารมณ์ได้
อ๋อเขาเรียกว่า two in one <laughs> เรียกว่าสองอารมณ์แต่มันสวยนะครับคือฝั่งนี้จะดูใสๆบางแบบมีแสงธรรมชาติฝั่งนี้ก็จะให้ลายไม้ที่เป็นดอกแนวธรรมชาติ
เป็นเป็น เป็นการดีไซน์การแต่งบ้านของลูกค้าด้วย เพราะว่าเขาก็อยากจะอิงให้
อืม
เอ่อ ใกล้เคียงกับของเก่าในเรื่องของโทนสีในเรื่องของชิ้นงาน
อืม
ก็เลยเลือกเป็นงานฝ้าระแนง
อืม อ่าเป็นผ้าระแนงนั่นเองเดี๋ยวขอกลับมาตรงนี้ดีกว่าแผ่นแผ่นเนี้ยผมว่าไม่เคยเห็นเลยนะครับอันนี้เขาเรียกว่านวัตกรรมอะไร
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแผ่น แผ่นใสผิวเรียบอะคริลิกของ Shinkolite ค่ะ
อ๋อของ Shinkolite นั่นเองนะครับโดย
ค่ะ
scg
ใช่ค่ะ
อืมแผ่นใสแบบนี้อย่างนี้ครับดูใสๆแบบนี้หนาไหมฮะ
หนาทนทานพี่
หนาทนทานเลยเหรอ
นี่เอามาให้ดู
อุ้ยมีตัวอย่างด้วยมีตัวอย่างด้วยอ๋อแบบนี้
อ่าแทนแทน อันนี้จะเป็นรุ่นนี้นะคะ มีอยู่สี่สี
อันนี้ก็เรียกรุ่นอะไร Heat Cut
Hitch Cut
Heat Cut อ๋อ
ค่ะ
Heat Cut ก็คือตัดมีความร้อนนั่นเอง
ใช่ค่ะ
ก็คือจะมีกี่สีให้เลือกนะครับ
มีอยู่สี่สีค่ะ ตามนี้เลย
สี่สีให้เลือกเลย
ค่ะ
แล้วรุ่นนี้สีประมาณไหน
รุ่นนี้ก็จะเป็นเบอร์นี้นะคะ
เบอร์ไหนเอ่ย
แปดสองแปด เบอร์นี้
เออให้อารมณ์สีดีนะสีสวย
แล้วลูกค้าเวลาไปเลือกเขาก็จะไปส่องๆดูว่าชอบสีไหน
อ๋อ ก็ก็ดูดีนะครับอุ้ยหนาเลยทีเดียวนะแล้วก็
หกมิล
แผ่นหน้าเรียบนะครับใสเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
เออนี่ดีครับ หกมิลมิลลิเมตร
ก็ ตอนติดตั้ง
ก็ถือว่าความความแข็งแรงทนทานดีนะ
ใช่ ตอนติดตั้งก็จะมี หุ้มซีลมาให้เรียบร้อยนะคะ ติดตั้งเสร็จเราค่อยลอกออก ลูกค้าก็จะได้ใหม่
อ๋อจะได้ไร้รอยขีดข่วนอ่า
ไม่ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยลอกพลาสติกออก
อืมเขาเรียกว่ามีแรปแรปซีลมาข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเวลามาถึงขนส่งมาแล้วจะมีรอยขีดข่วนมา
ใช่ค่ะ ติดตั้งจะเป็นรอยไหมขนส่งเป็นรอยไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แต่นี้ดีผมรู้สึกว่าดีอันนี้ให้แสงธรรมชาติส่องผ่านได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับได้ข่าวว่านี่กันรังสี ยู วี ได้
ค่ะ
แต่ที่รู้มาเขามีความพิเศษกว่านั้นนะว่าแผ่นของ Shinkolite เนี่ย เขาสามารถปกป้องรังสีอินฟราเรดได้อีก
ค่ะ
ซึ่งซึ่งที่ผมรู้มานะครับเพื่อนๆครับรังสีอินฟราเรดเนี่ย สามารถปกป้องได้ถึงประมาณเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวรังสีอินฟราเรดคืออะไร คือรังสีที่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับแสงแดดเนี่ยเราเห็นถูกไหมเรารู้เลยเนี่ยแดดออก
ค่ะ
นะครับแต่อันเนี้ยมันเป็นไอความร้อนนั่นแหละเพื่อนๆเอาง่ายๆว่ารังสีอินฟราเรดก็คือไอความร้อนถ้านึกไม่ออกก็ไปยืนข้างกองไฟเอาคุณนกไปยืนข้างกองไฟแล้ว
ใช่ไอความร้อน
มันละอุละอุ
ค่ะ
นั่นคือรังสีอินฟราเรดแต่ผมมองแล้วมันใสดีเลยมันแหงนหน้าขึ้นไปนี่มันเหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนนั่งอยู่ในรถผมเลยรถหรูๆนะ
รถที่หลังคาเปิด
อ่าเปิด sunroof moonroof อารมณ์นั้นเลยครับเพื่อนๆอารมณ์นั้นเลยนะครับ แบบนี้ครับโครงสร้างแบบนี้ ติดตั้งการติดตั้งของโครงสร้างมีอะไรพิเศษไหมครับ
ในเรื่องของ แผ่นใสผิวเรียบเนี่ยในเรื่องของการทำโครงสร้างในเรื่องของแปรจันทันเนี่ยจะต้องเป็นการเชื่อมชน
แปรเชื่อมชนกับ
จันทัน
อ๋อไอ้ที่เป็นเส้นๆเนี่ยนะเชื่อมชนกับจันทันเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่าจะแตกต่าง
เพื่อเตรียมหน้างานให้มันเป็นผิวเรียบแล้วก็แผ่นหลังคาก็คือจะวางทับได้เลย
อืมอ่ะผมนึกออกแล้วคือแปรที่เราเคยทำอย่างหลังคาตรงอื่นเนี่ยเขาจะอยู่บน
ก็จะพาดบน
พาดบนจันทันแต่อันเนี้ยมาติดกับตัวจันทันเขาเรียกว่าชนจันทันนั่นเองเพื่อให้ข้างบนเนี่ย
ชน ใช่ เรียบ
ไม่มีอ่าเรียบแล้ววางแผ่นได้เลย
เรียบเป็นพื้นแผ่นเดียวกันแล้วก็รับน้ำหนักได้ทุกส่วนเลย
โอ
ทั้งแปรทั้งจันทั้นเดินได้หมดเลยอยู่ในระดับเดียวกัน
ครับครับ อ่าสวยสวยผมว่าดูดีอันนี้ดูดีเลยเป็นของตกแต่งบ้านที่สวยเลย
ที่พี่ดูดูสวยเนี่ยเนื่องจากงานมันก็เลยดูละเอียดขึ้นก็คือจะไม่มีร่องหรืออะไรเพราะว่ามันไม่ได้พาดเขาก็จะเสมอจะไม่มีร่องมีซอกมีซอยระหว่าง
อืม
เหล็กกับแผ่น
อืมก็คือเป็นชิ้นเดียวไป
ใช่มันก็เลยดูเนียนดูละเอียดไปอีก
เนียนเนียนผมบอกเลยว่าเนียนเนี่ยเนี่ยตอนเนี้ยผมมาเนี่ยอ่ะประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่านะถือว่าดีเลย มีอีกคำถามหนึ่งเรื่องเรื่องเสียงเรื่องเสียงเรื่องเสียงนะครับอย่างเงี้ยเวลาฝนตกเพราะด้วยความหนาของแผ่นเนี่ย มากอยู่ทีเดียวเรื่องเสียงรบกวนเนี่ยจะลดด้วยด้วยหรือไม่
เสียงจะลดด้วยก็ในในเรื่องของ วัสดุชิ้นงานเนี่ยมันจะออกไปทางเสียงทุ้ม
อ่า
แล้วด้วยความที่ความหนาของเขา
ครับผม
มันก็เลยจะมีความแน่นกว่าเพราะฉะนั้นในเรื่องของเสียงเนี่ยคือจะเบากว่าชนิดอื่นมาก
อืม แน่นอนนะครับตอนแรกผมก็คิดว่าเอ้ยอย่างนี้เสียงจะดังไหมโอ้ยแต่อย่าลืมดิว่าเป็นอะคริลิกแผ่นอะคริลิกเนี่ยมันคือเนื้อพลาสติกที่มันดีมากนะครับแล้วมาอัดแน่นนะครับพอเวลาฝนตกเนี่ย
ค่ะ
เปรียบเทียบกับถ้าเป็นเมทัลชีท
ค่ะ
แปลงแปลงปรองแปลงปรองแปลง
อันนั้นชนิดแผ่นก็จะเป็นเหล็กอันนี้จะเป็นคล้ายๆอ่าอะคริลิกพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็อัดแน่นความหนา
ใช่ อะคริลิกมันคือเนื้อพลาสติกที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเสียง เสียงมันจะทุ้มกว่านะครับมารับรองไม่หนวกหูไม่กวนคุณแน่นอนนะครับอันนี้ถือว่าโอเคเรื่องเสียงนะครับแต่อย่างนี้บำรุงรักษาผมที่อ่านมาที่รู้มา
ค่ะ
ก็ไม่ได้ยากนะ คือแค่เขาบอกว่าเอาผ้าขึ้นไปเช็ดเช็ดพอแล้วก็คือสะอาดแล้ว
ใช่ ในเรื่องของโครงสร้างเราก็ขึ้น service ได้อยู่แล้วด้วย
อืม ง่ายเลยนะครับคุณแค่เอาผ้าชุบน้ำปาดเช็ดแค่นี้จบเลยนะครับไม่ต้องห่วงอะไรเลยนะครับแต่สวยดีเดียวนะฮะ ตรงนี้ตรงนี้เอาเอาอย่างนี้บริเวณนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ ประมาณกี่ตารางณช่วงนี้
ในช่วงของเอ่อ Shinkolite หน้าบ้านนี้อยู่ที่ประมาณยี่สิบตารางเมตร
ยี่สิบตารางเมตร
ค่ะ
เอางี้ดีกว่าตารางเมตรเท่าไหร่ดีกว่ากับ Shinkolite
รุ่นนี้เป็น
ฮีทคัทเนี่ย
ห้าพันหกร้อย ต่อตารางเมตร
ห้าพันหกร้อย บาทต่อตารางเมตร
ค่ะ
ใช่ไหมครับใช่ไหมใช่ไหมฮะ
ถูกค่ะ
อ่าบอสบอกใช่ใช่ใช่ห้าพันหกร้อยต่อตารางเมตรนะครับแต่มันสวยอ่ะผมว่ามันสวยเลยทีเดียวมันได้แล้วมันดูดีอ่ะมันดูโอเคเลยอ่ะเออดูหรูเลยนะครับ
อ่า มันดูหรูอ่ะ
อ่ะมาในส่วนของฝั่งนี้ดีกว่านะครับฝั่งนี้อันนี้ก็เท่นะผมว่ามันก็เท่นะก็คือเป็นพอทางนี้นะได้ให้แสงธรรมชาตินะแล้วมาถึงนี้โอ้โหสัมผัสธรรมชาติกับลายไม้เลย
ตรงนี้เขาจะให้อ้างอิงกับพวก เฉดสีกับโครงสร้างเก่าด้วย
ครับ
ในเรื่องของเขายังมี feel ไม้อยู่หรือว่ายังออกโทน น้ำตาลออกโทนทองอยู่ออก ออก feel ไม้อะค่ะ
ครับ
ก็เลยเลือกเป็น งานที่มีฝ้าระแนง
อันนี้คือเป็นฝ้าระแนง
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นการให้เฉดสีแบบลายไม้อันนี้เรียกว่า
ใช่ใช่สีลายไม้
สีอะไรนะสีสว่างอะไรที่คุณนกบอกนะสีอะไรนะสีทึบสีสว่าง
สักทองอ๋อถ้าเป็นสีลายไม้จะเป็นชนิดโปร่งแสง
สักทอง โปร่งแสงเขาเรียกโปร่งแสง
ค่ะ เวลาทาแล้วมันจะเป็นเส้นๆเหมือนลายไม้
เออเออเออใช่ใช่ใช่เหมือนเหมือน
แต่ถ้าทึบแสงก็คือจะอมเสมอเนียนไปเหมือนเหมือน
อ่าแต่
ผนังบ้าน
อันนี้สวยอันนี้สวยอันนี้สวยนี่ครับ
อันนี้ทาก็จะยากนิดนึง
อ๋อก็เป็นงานฝีมือของช่างทีมทีมงาน
ใช่
CNroof อีกแหละนะครับต้องว่าว่าสวยเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็มีติดไฟให้ด้วย
ค่ะงานฝ้าระแนงแถมไฟให้สี่จุดแบบนี้เลยค่ะ
แต่ตรงนี้ให้อารมณ์ดีนะครับสวยแล้วโปร่งดูอารมณ์แบบเออสบายตานะครับเป็นเขาเรียกว่าหน้าบ้านสมัยใหม่เดี๋ยวนี้นะครับเพื่อนๆทุกคนครับเรื่องการที่สัมผัสกับธรรมชาติเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าอยู่ในเมืองนะพอเราเราให้อารมณ์เนี้ยมันรู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น
ใช่
เอ่อมีโครงสร้าง ตรงนี้แล้ว มันมีเสาเนี่ยเสาโต๊ะคู่หน้า
อันนี้ลูกค้าเพิ่มเสาตกแต่งสองต้นคู่หน้า
เออ
ค่ะ
สวยไปเลยทีเดียวแล้วมีการลงเข็มไหม
แล้วก็ในเรื่องของฐานรากลูกค้าได้ลงเข็มเป็นเข็มหกเหลี่ยมเลสสามเมตรสองหลุม
อืม
ค่ะ อันนี้ลงปูนเดิมแต่ว่าลูกค้าก็ตัดสินใจลงใหม่
เพื่อ อ่าเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าท่านลูกค้าเนี่ยได้เอาบ้านมารีโนเวทนะก็ถือเพิ่มความมั่นใจอุ่นใจในระยะยาวไปเลยนะครับเพิ่มความมั่นคงนะครับส่วนรางน้ำเนี่ยมันก็จะซ่อนอยู่ข้างในด้วย
ใช่ถ้างานฝ้ารางน้ำจะซ่อนอยู่ข้างในจะมองไม่เห็นรางน้ำจะเห็นแต่ท่อ
นะ ครับรางน้ำเราเป็นเป็นขนาด
เป็นรางน้ำทัตเตเลสหกนิ้ว
เหมือนเดิมนะครับกับท่อ
ค่ะ
พี วีซี
ท่อ พีวี ซี สองจุดห้า
ว้าวนี่แหละครับเห็นไหมครับนี่ก็อีกหนึ่งผลงานนะจาก CNroof เลยนะครับเรียกว่าด้วยทีมช่างที่มีประสบการณ์ครับเพราะเราคือผู้นำนะครับหลังคาโมเดิร์นสไตล์อย่างแท้จริงครับเอาเลยดีกว่างี้เราขอสรุปราคาคร่าวๆกันนิดนึงได้ไหมนะแต่ผลสวยจริงๆนะเดี๋ยวเราไปดูคร่าวๆกันดีกว่าไป
เข้ามาแล้วแบบได้ feel อีกอารมณ์หนึ่งจากจากที่รถติดติด
ธรรมชาติมากเลย คุณนกครับมาถึงที่ทุกคนรอคอยครับกับงบประมาณของบ้านหลังนี้ครับ
ค่ะ เอาทั้งหมดเลยใช่ไหม
เอาทั้งหมดก่อนก็ได้อะทั้งหมดก่อน
ที่เดินชมทั้งหมดสองโครงนี้คร่าวๆอยู่ที่ประมาณแสนห้าแสนห้าหมื่น
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทอุ้ยได้แบบนี้เลยเหรอ
ค่ะ ค่ะ
แล้วไอ้เจ้าฮีทคัทล่ะ
เจ้าฮีทคัทตัวนี้อยู่ที่ห้าพันหกต่อตารางเมตรอยู่แล้ว
อ๋อก็คือรวมไปแล้วนะครับอืมสองคนรวมในนี้โอ้ก็ได้แบบงานดีๆนะแล้วก็สวยแบบนี้ด้วย
ใช่รวมไปแล้วสองโครงที่ให้ดู ค่ะ
แล้วผมว่าเป็นการออกแบบดีไซน์ที่ลงตัวนะครับแล้วก็ท่านเจ้าของบ้านเลือกได้ ตอบกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะครับใครที่มีบ้านนะครับและอยากจะทำแบบนี้บ้างนะครับจะติดต่อมาได้ที่ไหนเอ่ย
ติดต่อมาได้ที่เพจ Facebook CNroof รับทำหลังคาค่ะ
ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งช่องทาง ไอ ดี ไลน์ จะเป็น แอท cnroof ค่ะ
นั่นแหละครับก็ลองแอดกันเข้ามานะครับสอบถามกันมาได้นะครับส่วนเอ่อได้ข่าวว่าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่บอสใจดียังไม่เลิกเลยบอสจะแจกอีกแล้วเหรอฮะบอสให้โปรโมชั่นอะไรตอนนี้
ค่ะ เอ่อ นอกเหนือจากรายการแถมปกติแล้วตอนนี้ก็จะเพิ่มก็คือจ่ายสดลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
จ่ายเงินสดลดทันที หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแหมเรียกว่าคุ้มค่ามากนะครับในยุคเศรษฐกิจแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับเอาละวันก่อนจากกันไปนะครับต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของบ้านใจดีด้วยนะครับเรียกว่าบ้านสวยนะครับการตกแต่งหลังคานั้นก็ส่งเสริมให้บ้านคุณดูดีขึ้นด้วยนะครับก่อนจากกันไปครับพูดเหมือนเช่นเคย
ค่ะ
เลือกในสิ่งที่ใช่ในสไตล์ที่คุณชอบแล้ว CNroof จะทำในสิ่งที่คุณฝันเพื่อให้บ้านเป็นบ้านที่น่าอยู่อย่างแท้จริงครับส่วน อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนครับไปเปิดซันรูฟดูก่อนครับแหมรู้สึกอารมณ์ดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มันเหมือนจริงๆนะมันเหมือนหลังคารถพี่เลยเนี่ยเออ
แต่มันก็ไม่ร้อนนะนี่
เออหลังคานี้เลยหลังคาเนี่ยเออนั่งหลังกระบะหลังอ่ะอย่างนี้เลย